สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Sky Archer Studio นะครับแล้วก็อยู่กันในเกม Shaman King Funbari Chronicle นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมา บอกทุกคนเกี่ยวกับ status อย่างหนึ่งนะครับของตัวเกมนี้ที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้กันนะครับซึ่งผมขอเรียกระบบนี้ว่าระบบความสัมพันธ์แล้วกันนะครับเข้ามาที่หมวดของ Characters นะครับผมแล้วก็ เลือกตัวใดตัวหนึ่งมานะครับผมจะเอาเป็นเต๋าเรนนะครับตรงนี้เนี่ยทุกคนอาจจะสังเกตนะครับว่าเวลาทุกคนได้ทำการสุ่มแล้วได้ตัวใหม่ๆหรือว่าตัวที่ยังไม่เคยกดมันจะเป็นปุ่มแดงๆมานะครับ พอกดมาแล้วเนี่ยมันจะมีตุ่มแดงๆตรงปุ่มทางซ้ายนี่เนาะตรงเจ้าวิดีโอสั้นๆที่เหมือนเป็น story เสริมเล็กๆน้อยๆนะครับที่กดคุยเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะได้แต้มตรงนี้ครับผม ของผมมีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับที่ช่องกล่องทางขวาเนี่ยของผมมันปลดแล้วหนึ่งอันนะครับอันนี้เป็น story พิเศษนะครับแต่ว่า สิ่งที่ สำคัญกว่านั้นนะครับก็คือ ระบบตัวนี้นะครับผมนี่ถึงผมจะอ่านไม่ออกนะครับแต่มันเป็น buff พิเศษนะ เนี่ยเหมือนเป็นความสัมพันธ์ระดับที่หนึ่งนะครับผมเหมือนจะมีบวกเลือดหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็อะไรอีกห้าสิบแต้มก็ไม่รู้นะครับอีกสองอย่าง ซึ่งตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันน้อยนะครับแต่ว่านี่เป็นระบบของเกมและมันก็ค่อนข้างที่จะ support ตัวละครนั้นๆได้เลยนะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเจ้าระบบเนี้ยมันปลดล็อกยังไงทุกคนอาจจะมีประมาณหนึ่งช่องถึงสองช่องนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเรากดเข้า cutscene ตัวละครนะครับเราจะได้แต้มประมาณยี่สิบ สี่สิบแล้วก็หกสิบประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมา stack อยู่ตรงนี้นะ พอเรากดมาช่องที่สองนะครับในช่องแรกเนี่ย เราจะต้องมีแต้มความสนิทสนมความสัมพันธ์ของเรนเนี่ยถึงหนึ่งร้อยแต้มนะครับ และต่อมาที่ของผมเขียนว่าเลขหกนะครับก็คือมีความสัมพันธ์กับตัวละครเรนถึงหกตัวนะครับถึงจะได้ปลดล็อก Passive Skill ช่องแรกมาซึ่งผมก็ปลดมาแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับแต้มความสัมพันธ์มีถึงหนึ่งร้อยแล้วก็ ตัวละครความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับเรนมีหกตัวนะ อย่างของผมตัวนี้ เรนตัวใหม่นะครับตัวหน้าตู้มีความสัมพันธ์แล้วสามนะครับสามนะทุกคนจำไว้ก่อนนะครับ มีสามนะฮะ จะเป็นเรนหนึ่งดาวหรือสองดาวหรือสามดาวก็ได้นะครับผมขอแค่มันติดแท็กคำว่าเต่าเรนนะ มากดที่ช่องนี้ครับผมอ่ากดที่ cutscene ตรงนี้นะครับเรนสองดาวนี้ผมมีหนึ่งก็เป็นสี่แล้วจากเมื่อกี้สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะครับตัวต่อไปครับเป็นเรนอีกเวอร์ชันหนึ่ง อ่ะ cutscene มีอีกหนึ่งเป็นห้า นะครับผม เป็นห้าแล้วนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ นี่เป็นเต่าเรนเหมือนจะเป็นชุดเลือก อ่า ช่วงหน้าหนาว อ่ะ เข้าผิด นี่ช่องนี้ cutscene มีหนึ่งเป็นหกนะครับ แล้วแต้มของผมเนี่ยมันเกินหนึ่งร้อยไปแล้ว ทำให้ผมสามารถปลด Passive Skill ช่องแรกได้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้แปลนะครับว่ามันบวกอะไรบ้าง แต่คือปลดมาให้แล้ว แต่ขั้นต่อไปเนี่ยมันค่อนข้างจะ advance นิดนึง เพราะว่าเราต้อง เอาง่ายๆคือต้องมีเลน ที่เป็นสามดาวแทบจะทุกเวอร์ชันน่ะ เพราะว่า มันใช้แต้มสองร้อย อันนี้ไม่ใช่ปัญหาถ้าเกิดเรามีตัวนะ แล้วก็ต้องหามาอีกหกอ่ะ ว่าง่ายคือต้องมีเต่าเรนสามดาวสักอีกสักสองตัวนะครับ ผมถึงจะสามารถปลด skill passive ช่องที่สองได้ มันก็จะประมาณนี้นะครับผม ระบบมันจะเข้าใจยากตรงที่ว่าเราต้องกระจายกระจายหาบทสนทนาแล้วก็แยกความสัมพันธ์ออกมานะครับ แต่จำไว้แค่ว่า เรามีหกตัว ขั้นต่ำคือหกตัว ไม่สนล่างไม่สนดาวนะครับผมมันเชื่อมถึงกันหมดขอให้เป็นติดแท็กคำว่าเต่าเรนก็พอ ประมาณนี้นะครับผม ส่วนเจ้าโยของผมเนี่ยก็ ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่า เนี่ย ผมมีหนึ่งร้อยหกสิบหกนะ แต่ว่าขาดโยอีกแค่ร่างหนึ่งนะครับผม ก็คือผมต้องหาโยร่างไหนก็ได้มาอีกร่างหนึ่งอ่ะ เออ ถึงจะได้ skill passive ช่องแรกนะครับผมเนี่ยเห็นไหม หนึ่งร้อยแต้มความสัมพันธ์ แล้วก็ใช้โยหกอันหกตัวแหละ เออ ก็ประมาณนี้นะครับ ถึงจะไม่หวือหวาแต่ก็เป็น passive skill เนาะ ถ้ามีไว้ก็ดีกว่าไม่มีอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวมาส่งท้ายด้วยการอัปเดตนิดๆหน่อยๆนะครับ เมื่อกี้เล่นโทรศัพท์อยู่ก็มีการแจ้งเตือนของ Twitter ขึ้นมานะครับ เป็น เกี่ยวกับอีเวนต์กระทันหันนะครับ ก็คือตอนแรกคริสต์มาสมีให้ login ที่เป็นเต่าจุนนะครับ รับทีละสิบ สิบเศษลูกไฟนะครับ ตอนนี้ก็ได้เผยออกมาแล้วนะครับว่าคริสต์มาสเนี่ยจะเริ่มกิจกรรมวันพรุ่งนี้นะครับ ในวันที่ สิบแปด ธันวาคมตั้งแต่บ่าย ปิดปรับปรุงเซิร์ฟบ่ายถึง สี่โมงเย็น บ้านเราก็จะน่าจะเป็น อ่า ไวกว่าเรา สองชั่วโมง บ้านเราก็น่าจะ ประมาณ ช่วง สิบเอ็ด โมงมั้งครับ ไม่แน่ใจนะ ก็จะเป็นช่วงก่อนเที่ยงๆ ไม่ก็หลังบ่ายไปนะครับ ก็เตรียมตัว เล่นกันให้ดีนะครับ อีเวนต์คริสต์มาสจะเป็นกิจกรรมตีบอสหรืออะไรยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อเนาะ อาจจะมีคลิปตามมาต่อจากนี้แน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ข้อมูลเกี่ยวกับ ระบบความสัมพันธ์ของตัวละครนะครับ หวังว่าทุกคนจะ ได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ลองไปเช็คข้อมูลตัวละครใน ไอ ดี ของเพื่อนๆดูนะครับ ว่ามีไหมแล้วก็สามารถปลด ability ติดตัวได้หรือไม่นะครับผมก็ลองไปดูกันนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กับช่องผม Sky Archer Studio ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม จานี่.